วันนี้ก็มาอยู่กับสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันนะครับนี่ผมก็จะมาเล่นกับน้อง ดี Facebook ไปทุบอะไรอีก
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เจ๋งอะไร ว้ายจะไปกดค้างทำไม แล้วแต่ตามสบายใจเลย ตามสบายเลย เราก็เกิดมาในที่แห่งนี้นะครับ เอ้ยไอ จะเปลี่ยนมือ เฟสไปขุดอะไร แป๊บนึงนะ
ไปทำบันไดอยู่เนี่ย
แป๊บนึงนะครับ แอบอีแล้วมัน อะไร นี่นะถ้าเกิดจะขึ้น ให้อย่างนี้ หรือไม่ก็ อย่างนี้ปุ๊บนี่
เฮ้ยเอามา
เนี่ยดูถ้าเกิดกด2ครั้งวิ่งใช่ไหม อ๋อ ทำไมกัน แป๊บหนึ่งนะครับ
ดูบ้งถึงโน
อะไร the boss no โอเคอัพแป๊บหนึ่งน้องเครื่องน้องสตันโอเค เอ้าทำไมมันเนี่ยไม่ แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อเฟซมันอีกมัน
ปรับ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 
โอเคเฟซนี่ไงมือขยับละ โอเค เฟซมาช่วยพี่ตัดต้นไม้เร็ว อันนี้ก็เป็น part แรกของเรานะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรดี
มาแล้วพิง เฮ้ย
เราจะตั้งชื่อ อันนี้ว่าจังไดดี เสียงจากที่เสียงหายไปกลายกลับมาเป็นเหมือนเดิมเฟสตัดต้นไม้ดิ เล็งไอ้ตรงที่บวกอะเล็งบวกอะไปตรงบล็อกอะมันจะเห็นเป็นบล็อกใช่ไหม นั่นแหละ ก็กดค้างไว้ดิเฟส พี่อยู่ตรงนี้นะ
ใกล้ๆเฟนนะ
อันนี้ผมไม่ได้จะทำอะไรนะครับ
ถึง
ตรงนี้เราจะทำเป็น เตาผิงแล้วก็กล่อง โอเคก่อนแต่ก่อนอื่น เฟสเดี๋ยวพี่ไปหาอะไรก่อนนะ หรือจะไปกับพี่
ไปไม่ไป
ตกลงจะไปหรือไม่ไป
ไม่ไป
พี่ไปไกลเลยนะ แป๊บนึงทำไมเครื่องกระตุกกระตุก แสดงว่าน้องเข้ามาเล่น เอ้ยไปที่เอิญ เฟส
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ออกไปพี่บอกให้ออกไง โอ้จบ เจอถ้ำแล้วล่ะ
ถ้ำเหรอ
จริงด้วย เฟส เฟส
อะไร
อยู่ข้างบนไว้ก่อนนะ ยิดดูอุ้ยแมงมุม เฟสจะเพิ่งลง แมงมุมได้ยินเสียงไหม อุ้ยเฟสตกใจหมด
อะไรเหรอ
โอ้ยจะไปอุดดินทำไม
ฉันจะขุดดิน
เฟสขุดตรงนี้ไม่ปลอดภัย ดูวีรกรรมน้อง เฟสพร้อมหรือยังที่จะลงไปสู้กับแมงมุม
ไม่พร้อมมาไม่เอาเดี๋ยวเฟสตาย
หน้าเฟสอยู่ข้างหลังพี่ไว้ เดี๋ยวให้พี่ให้ดาบเฟสป้องกันตัว แป๊บนึงนะ โอเคพี่โยนให้ละ
ใครส่งมา
นี่มีดาบอยู่มีกดลงมากับพี่มาเร็ว
ฉันรู้แล้ว
แต่ตกลงไปจะเจ็บหน่อย เราจึงต้องทำทางที่ดี เฟสอย่าเอาดาบไปตีนั้นดิน เฟสพร้อมไหม ไอ้แมงมุม
เนี่ย
นี่ตามพี่มา
มืดอะ
ไง มันก็ต้องหมดโอ๊ย เฟสช่วยพี่ตีแล้วลงไปหามันทำไม โอ้พระเจ้าอุ๊ย เฟสแล้วเราจะขึ้นว้าย creeper เฟสเป็นไรไหม
เป็นไร
โทษครับ ตกใจ
เฮ้ย ข้างคาว
เฟส เบาๆเบาๆ
ฉันจะ
โอ้ creeper ดีนะ
เคยพี่
เห็น
ข้างคาวเนี่ย
เดี๋ยวพี่ครับทอดก่อน อุ้ย
เฮ้ยพี่ข้างคาว
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว
ไปแล้ว พี่ไปไหนอ่ะ
ไอ้ creeper
ไหนอ่ะ
ป่าพี่ปักทอดเฉยๆ ผมอุ้ยเจอ spawn เจ็ดแล้ว ดีเลยครับ นี่พี่เจอ spawn อยู่ตรงนี้ spawn อะไรก็ไม่รู้ อะไรง่ายๆ เฟส เราจะอยู่ในนี้ก่อนไหม
อยู่
เฟสอยู่ข้างล่างไปอย่าเพิ่งทำอะไร สอดแนมให้พี่ด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นมาเอาของ แค่โต๊ะอย่างเดียวเฟส ระวังตัวด้วย
ฉันรู้แล้ว
รู้แล้วก็ระวังสิ
ออกไปนะเจ้าช้างข่าวอย่าไปเล่นในบ้านฉันอย่าไปเล่นในหลุมนะ
นี่ปักต๊อดหนึ่ง ด้วย
ค้างคาว
เฟสขึ้นมานี่
ไหนอ่ะ
นี่ขึ้นมาตรงนี้
ไหนอ่ะ
โอเคเราได้เคลียร์ตรงนี้แล้ว โอ้เฟส creeper
ไหน creeper
เปล่าก็ไอตัวระเบิดเมื่อตะกี้เฟสต้องรู้ไว้นะลูก ว่าตัวเมื่อตะกี้มันเป็นตัวระเบิดชื่อว่า creeper โอเค แล้วไปกดย่อทำไมอะเฟส เฟสไปกดย่อทำไมอะ
ฉันไม่ได้กดย่อเลย ย่อย่อย่อ
เนี่ยกด shift เนี่ยต้องกด2ครั้ง มันจะเด้งขึ้น โอเค พี่ได้ที่ขุดใหม่ละ เดี๋ยวพี่ทำดาบหินนะเฟส จะได้ตีแรงขึ้น ไปไหนระวังตัวด้วย พวกซอมบี้มันมีเฟส
ขอโทษขอโทษ
ดีเป็นมือเปล่าเดี๋ยวฆ่าตายเลย
เรียกเพิ่งไปไหน
เปล่าพี่ไม่ได้จะไปไหน จะตามพี่มาไหม
เนี่ย
จะหมายถึงว่าจะตามพี่ไหม โอ้ยตรงนี้เหล็กเยอะ อย่ามาบังสิ เฟสเดินออกไป เอ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ โดนซอมบี้เขมือบนะ ถ้าไม่หลบพี่อ่ะ พี่จะปล่อยมันให้มันมาเขมือบเฟส
พี่อยู่ไหนอ่ะ
เออ
เพื่อนไปเล่นเกมอะค่ะแบบไม่เล่นอะ
เออโอเคโอเคโอเค โอเคครับจังหวะนี้น้องเราก็ได้ออกไปแล้ว
เราจะเล่นเกมเพลง
เกมเพลงคืออะไร
หน้าเกมเพลงอ่ะ
เล่นยากจะตายสำหรับเฟสเฟสเล่นไม่เป็น
เป็น
ไม่เป็น
ดู
แล้วจังหวะนี้ผมก็สตันตัวเองครับ น้องยังเล่น <laughs> ตบได้ด้วย โอ้โหเฟส
อะไรอ่ะ
เฟสยังค้างอยู่ในเซิร์ฟอยู่เลย
เลย
เพิ่ง10 นาทีอะไรฟะ โอเค เดี๋ยวเราจะ สับ เราจะ กันภัยไว้ก่อนนะครับ ผมว่าในนี้ต้อง spawn monster แน่เลย เฮ้ย spawn แมงมุมผู้ผิด โอ้ เฟส
อะไรอ่ะ
spawn แมงมุม อุ้ยเช็ด ตบกูได้ด้วย ไปอัปเกรดดาบดีกว่า มีเต็มเลย เฟส
อะไร
เฟสยังค้างอยู่ในเซิร์ฟอยู่เลยนะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยดูดิเฟสมามองที่หน้าจอพี่ ดู พี่ยังเห็นเฟสเงยหน้าอยู่เลย น่ะเห็นไหมเฟสยังค้างอยู่ มีเฟสพี่จะมา โอเค
เฟยไม่ชอบตัวเนี้ย ไม่ชอบตัวซอมบี้มากกว่า
โอ้ย ถอยไป เจ้าของ ในนี้ก็มี gunpowder ฮะ
ไม่เห็นเฟซปะ
เฟซออกจากเซิร์ฟไปแล้ว มึงมา มีเต็มเลยเหรอ บึ้งมึง ไอ้พวกเองก็แค่แมงมุม มึงตายไปซะ พวกเองก็แค่แมงมุม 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 ปัก
Go.
เว้ย ใจเย็นใจเย็น อีอี อีแด
พี่รู้ไหม
อันนี้มันเพลงของไอ้นั่น อะไรนะ ชื่ออะไรนะจำไม่ได้
ชิมังไง
ชิปมังอะไรหรอไม่ใช่ เราเอาเหล็กมาตอนไหนวะ โอเค ผัดเผ็ดมีด้วยเหรอ เราจะยังไงดี เราลืม เก็บเหล็กไว้ก่อนครับ กันพาวเดอร์ใหญ่ ไอ้นี่ นี่ ลูกกระตาแมงมุม นี่ นี่ เก็บหิน นี่ เราต้องไปหาถ่านเพิ่มครับ นี่ไงเฟสเจอซอมบี้แล้ว มันเดินมา อี อี มึง อี ไม่เจอโคเลยเหรอ ขนาดนี้ยังมอง โอ้ ขึ้นมืดแล้ว โอ้ ตาแดง
มันจะเป็นเพลงฟังอ่ะ อยากแต่อยากได้เกม
โอเคครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย